พบกับ samang Channel นะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้อ่า samang จะพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศในการแข่งขันกีฬาที่ว่ามื้อนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศระหว่างเมืองจำพรและเมืองชนบุรีเนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศจะม่วนซื่นส่ำใดนั้นพาไปเบิ่งนำกันเลย ฮะบวงบ่มีบ่ไผบ่ได้บวง ตอนนี้ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างกระเป๋าฟ้าเมืองชลกับเมืองจำพรเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าไผจะชนะหรือว่าได้ที่หนึ่งนั่นเองเนาะพี่น้อง ได้เหรียญคำ
คะแนนจบพยายามเสียอยู่ด้วยนะ
ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วอย่าไปตื่นต่อ
คะแนนสามหก
สบายสบายแล้วแล้วให้แล้ว
เออ เอ้ย เสียเขาแหน่เขาจะมีกำลังใจ
เมืองชลบุรีเสิร์ฟ คะแนนหกสอง
สบายสบายแล้วแล้ว
ให้ภาพมันต้องออกจากเส้นอยู่ได้จะได้ จะได้กรรมการเดินเดินเริ่มซักกัน เดินตัดสินมาได้นะคะแนนนะ นักกีฬาพร้อม คะแนนหกสี่ คะแนนยัง
ตัดภาพมาที่อ่าการแข่งขันเนาะบานตีหรือว่าบานส่งหรือเอิ้นว่าวอลเลย์บอลเนาะ ระหว่างทีมชลบุรีและทีมเมืองจำพรเนาะเรามาเบิ่งกันว่าระหว่างสองทีมนี้ไผจะเป็นคนได้เหรียญคำนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเอาใจช่วยกันหลายๆเด้อ
เอาเบอร์ห้าเบอร์ เบอร์ห้านั่นตีดีกว่าเบอร์ห้านั่น
แก้บ้านครับแก้บ้านก่อนแก้
เวลามันบ่งามก็แก้ไปก่อน
แก้ก็เด้อบ้านเด้อ
เฮ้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 
เขาเสิร์ฟดี ก้มเอาก้มเอา ให้ไปยืนก็ดูอยู่
อ่ะใจเย็นใจเย็นแค่แค่
เขามันมีแต่ลูกแก่ เบิ่งเขาตั้งกันเป็นยังไง
เฮ้เฮ้
เขาเสิร์ฟลูกเดียวกันก้มเอาบอลน่ะ
โอ้ย
เห็นไหมกูดีกว่าเอา กับกูคาร์โบเซฟแล้วก็มานะ ไปกระยากูชิหนังอย่างเดียว มือกล้องกูบ่ได้ใจอีหลีวะ
เองเองไปขอไป
มามา
แม่เจ้าตี้โอเคสุดแล้วได้
เออ วัดรถ วัดได้มาไปแล้ววันเนี้ย
แม็กซัน แม็กซัน แม็กซันแม็กซัน กูมาคนเดียว พ่อพ่อ
โอ้ สาวนี่
งามงามเลยนะ
ทางเมืองชนบุรีและกับเมืองจำพรเด้อเตรียมพร้อมไว้นักกีฬาเฮา ตัวนักกีฬา ทุกประเภทที่ทำการแข่งขันนะ นักกีฬายิงได้ยินบ่ทางนั้นทางอาคาร อาณาโรงเรียน พากันมาทางฟาร์มไทยพี่ดวน
อ่าพักเบรกตั้งที่หนึ่งแล้วเพิ่นมอบ
แต่คาดว่ากรมอุตุเพิ่นแจ้งมาวันที่สิบสี่ สิบห้า
พักเบรกแล้ว
สิบหก สิบเจ็ด
อันนี้
สิบแปดสิบเก้า
ได้เรียน
เศร้านี่ก็ฝนสิตกว่าซั่นเนาะ
เรียนอิหยัง
เออเต็มที่ที่บ่เห็นหน้าแซงคันบ่ได้เห็นแล้วใครแด
ฮะ เรียนเงิน
กะยามาแล้วเนาะเศร้าให้เศร้าหน้าเศร้าหัวเศร้าสวนเฮาบ่ว่า
อันนี้อันนี้เรียนข้ามแม่นปะ เออ
เอาขอส่งกำลังจิตกำลังใจให้เด้อสำหรับกองเชียร์ทั้งสองกำสองฝ่ายบ่ว่าสิเป็นเมืองชนบุรีเจ้าภาพเอาขอเสียงแหน่
ขอเสียงตบมือดังๆให้ทั้งเจ้าภาพหน่อยเด้อ
เออ
บ่ได้โซ
ขอเสียงจากเมืองจำพรนะแม่
ขอเสียงดังๆหน่อยเด้อ
เออเพิ่นได้หลายประเภทเสียงเพิ่นดังมันเป็นของธรรมดา
โอ้ยเอาไปได้บุญ
แม่น
อ่า อธิบายของประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาทุกประเภทกีฬาที่ว่าแข่งขันแล้วตอนสองครับเนาะ
ห้องห้องมื้อเช้านี่จนก็
นักกีฬายิงไฟให้มาเตรียมตัวรับเหรียญรางวัลอยู่ฟาร์มไส้ดวน
อันนี้นักนักกีฬาเรียนค่ำเนาะบ้านตีนะ
อ่านักกีฬาทุกประเภทเรียนเชิญ
มีแต่สาวๆสวยๆนะ
ได้ยินบ่ทางอาคารนั่น โอ้สงสัยตู่ฮอดนี่บ่ฮอดบ่เนาะ
นักกีฬาบ้านเตยิงได้ยินบ่อีหลามาพี่ มาพรามชัยพี่
กีฬาประเภทแลนล้านกับมาทุกประเภททุกประเภทเรียนเชิญ อ่ะผู้ฝึกผู้ผู้คุมไปนำมาเองเด้อบัดนี้เจ็บคอเลยได้อื่นนี่ก็ได้
จานเบต้าอยู่หันบ่เอานักกีฬาบ้านเตยิงมาเป็นใส่สูทสีขาวทงทะเลมาพี่ละมาพี่
จับป่ายมาหมดแล้ว จับป่ายมาหมดทุกคนแล้ว
หากระหูเมือ
เออ หากันได้ยินดี มา เอา อันนี้ก็เป็นการบอกครับ เอาสังเกตเบิ่งตามแนวโมเลต้าเนี่ยส้นอับรีเขาเอาค่อนข้างว่ามีแต่เยาวชนหลายเนาะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
เออตัวหน่อย ก็บ่เป็นหยังเนาะเรื่องการเรียนบ้านเนาะอาศัยเทคนิคอาศัยเอ่อพละกำลัง
ตอนนี้ก็ถือว่าวอร์มอัพเรียบร้อยแล้วเนาะ
เนาะ
อันนี้คือทีมเมืองจำพรนะพี่น้อง ทางบ้านเตะกัดต่อบ้านตี มาขอสาวสุดสวย สาวพรคนงาม
วันนี้ก็มีข่าว
มากับผู้ใด
จากมา กับ
หมู่ไปแกงกอ
เมื่อสาวลงมาทางภาคประเทศภาคสองพันหนึ่งสองสองตัวโบออกตัวภาค
เออ
ไปเตะที่เทนะ ตอนนี้
โซ่ โซ่
อันนี้เราเป็น
โซ่โซ่
เตะ
เตะดีๆเด้อ
<laughs> สู้ๆทุกๆคน
เสียน้อย
เอ่อปีสิบปี กับวันนี้
เห็นยังนะฮะ อันนี้กองเสียบ่
เสียมึงส้นแล้วจ้าเด
บ่ มีแต่ผู้หล่อๆมื้อเช้านี่คือบ่มาซะนะ เช้านี่ก็มาบ่
บ่เสียเรื่องเสา
ป้องกันบ่อันนี้นะ
เก็บบ้าน
ป้องกันตัวเอง
เก็บบ้าน
เออ
ป้องกันลม
บ่ ผู้สิเก็บหมากบ้านเนาะนี่เนาะ คัดสรรเอาหน้าตากระเดียกระดอก คิดว่าไปประกวด <laughs> คิดว่าสิเอาไปประกวดสุดท้ายมาเป็นป้องกันนะซั่น <laughs> เออ หากะเห็น กำลังกำลังสิถามหามาอยู่ในนี่ แม่จะโทรมาอยู่มื้อเช้านี้ ผู้นี้
แต่สิบ
หลังจากที่เบิ่ง
ตอนนี้กำลังเก็บตัว
บัน
อ่ะที่ว่านักกีฬาเขาเตรียมลงสนามเนาะ
ฟุตบอลหรือบานเตะชายนั่นเองเนาะ พบกันระหว่างทีมบานเตะชายของเมืองชลบุรีของเฮาและก็ทีมบานเตะชายของเมืองจำพรเนาะพี่น้องเนาะกำลังจะลงปาดแข่งกันในตอนนี้ฉะนั้นแต่ละคนก็ ซอยลุ้นซอยเอาใจเชียร์นำกันนะว่าไผสิได้เหรียญคำเนาะพี่น้องเนาะถือว่าใจจดใจจ่อระหว่างสองทีมนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะในการอ่าฝึกซ้อมของเพิ่นก็ถือว่าเต็มที่เต็มเหนียวเลยก็ว่าได้เนาะ มีการเก็บโตอ่าหลายๆมื้อหลายๆที่แล้วก็การแข่งขันนี่ก็จะมีอยู่สองรอบเนาะเพิ่นจะแบ่ง อ่าทำอิฐแม่นไปแข่งอยู่เมืองจำพรและเทื่อสุดท้ายแม่นมาแข่งอยู่เมืองชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะก็เนื่องจากอ่า การระบาดของโควิด สิบเก้า ในผ่านๆมาเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าจัดอยู่ในขอบเขตที่จำกัดเนาะเพราะว่าย้านอ่าการระบาดมันหลายปกติแล้วจะไปแข่งขันอ่าเป็นทีม อ่าเป็นงานแข่งขันกีฬาระดับแขวงที่ว่าใหญ่เนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นแบ่งเป็นโซนเนาะแต่ว่าเป็นเขตเนาะเมืองชลบุรีของเราถือเขตสี่มีสองเมืองเมืองชลกับเมืองจำพรนั่นเองเนาะพี่น้อง ฉะนั้นตอนนี้กำลังลงสนาม และจากนั้นเราจะมาเบิ่งกันว่าไผจะได้เนาะพี่น้องเนาะ
แจ้งอีกทีหนึ่งก็คือนักกีฬาทั้งเมืองชลบุรีเฮาสวม อยู่ในสุดสีแดง นะแล้วก็ทั้งนักกีฬาเมืองจำพรเป็นสวมสุดกีฬาอยู่ในสุดสีขาวแต่ว่าทั้งสองทีมก็คือทั้งทีมยิงทีมชายแม่นใส่สุดสี
เข้าไปอีกบ่เคยนะ โมยันลำนา ว่าคันอยู่พุ่นเขาจะเสีย ถ้าเราอยู่พูนเขาจะเสีย กล้องค่ะผ่าบอเอากล้องมา เอามา เออกล้องนะ ขออยู่กล้อง เราสุดเราขออยู่ ให้เป็นประวัติศาสตร์ได้ของกล้องไหนเออมา เอาเกิดผู้ใด
ติดโลดติดโลด
แบบไม่มีแต่เฮานะ
เอาเวียกตัวเองแล้วก่อนจังเชียนั่นแต่ฉะนั้น จันไว้แล้วจมแล้วหาย หายแล้ว ว่าเราสามมื้อแล้ว
เข้าสู่สนาม บสบึงซ่า จะเป็นการแข่งขันเตะบานชายรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเมืองชนบุรี พบกับเมืองจำพร สิบเอ็ดผู้เล่นตัวหนึ่ง อัศราวุธ หมายเลขสิบเจ็ดไซยเดช หมายเลขสิบเอ็ดดำ หมายเลขแปดแก่นคำ หมายเลขหกเปิ้ล หมายเลขสิบแปดกอบโซ่ หมายเลขเจ็ดสุกัน หมายเลขเก้าโฮม หมายเลขเก้าแก้ว หมายเลขสิบหมู หมายเลขสี่เปิ้ล
เชิญท่านประธานถ่ายรูปร่วม พักผ่อนขอขอบใจ
เอ้าคนเป็นสิบ
ต่อไปเชิญนักกีฬาเปตังทีมชายออกสู่แทน
เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเนาะก็ผ่านไปแล้วกับภาพบรรยากาศในการอ่าแข่งขันกีฬาเนาะสำหรับอ่า อี พี ที่สองเนาะสำหรับตัวนี้ก็เป็น อี พี ที่สองอ่าสำหรับ อี พี ที่สามมื้ออื่นก็คือเป็นอ่าการมอบเหรียญรางวัลแล้วก็เป็นพิธีปิดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่ามื้อนี้ก็เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกีฬาทุกประเภทมีกีฬากระต๊อยิงแล้วก็กระต๊อชายเนาะกีฬาอ่าบานตียิงบานตีชายแล้วก็มีบานเตะยิงบานเตะชายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าบานเตะ ยิงหรือบานเตะชายหรือภาพบรรยากาศ แนวใดก็เราเบิ่งผ่านไปแล้วเนาะสำหรับมื้ออื่นเราสิสรุปว่าไผได้ที่หนึ่งและไผได้รางวัลอิหยังกันแหน่เนาะสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำอางแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย